มาครับ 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 แก๋งอ่อมป๋าดุกครับผม แก๋งอ่อมเมียงๆ เฮานี่เนาะ ป๋าดุกครับ ตั๋วเต้าน่องนี่นะ อันนี้ซื้อเปิ้นมาเนาะ หื้อเปิ้นคั่วแล้วก็กกมาหื้อเรียบร้อยแล้วครับ เคี่ยงแก๋งอ่อมเมียงมีอย่างหลายนะครับ พกพริกลาบ เอาหยังมากิ๋นแลง ติดตู้เย็นไว้เต๊อะ นอกจากเยียะลาบ เยียะซา เยียะลู่บ้านเฮา ยำกบ ยำไก่ได้แล้วนะครับเนาะ เอามาเยียะเป๋นเครื่องแก๋งอ่อม แก๋งแค แก๋งบ่าฟัก แก๋งหยวกได้หมดครับ เอามาปี้น้องเนาะ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงครับ ใส่ลงในครกเลยเนาะ มักเผ็ดก็ใส่หลายๆ บ่มักเผ็ดก็บ่ถ้าใส่นักเนาะ กำนั้นก็ใส่กะปิลงไปนะครับเนาะ หมอกกำข้าวบ่าวเฒ่านะครับเนาะ สั่งอีนะครับเนาะ <laughs> ต๋ำกะปิกับพริกลาบ เนียนเข้ากั๋นได้ตี้แล้วครับนี่ ต้นหอมผักป้อมนะครับเนาะ ผักชีฝรั่ง หรือว่าหอมป้อมเปอ ผักชีใบเลื่อยขนาดเนาะ ซอยหยาบๆ ไปเลยครับ ส่วนใบบ่าขูดนะครับเนาะ ฉีกไปเลยครับนี่ ฉีกหยาบๆ นะครับนะ นะครับนะ อีหว่า <laughs> จะเหลียใค่อู้ไทย พริกแดงๆ เหียสักหน่อยเนาะ เอาละ หยาบๆ ประมาณนี้ มาครับ เริ่มแก๋งกั๋นเลยเนาะ เครื่องแก๋งอ่อม พริกลาบกับกะปิตี้เฮาต๋ำไว้ ขวดใส่ลงไปเลยครับ แต๋วน้ำล้างครกไว้หื้อสักหน่อยก่อนนะ ของดีครับ อันนี้มันขาดบ่ได้เนาะ จากนั้นก็สูนนะครับเนาะ พริกกับป๋าดุกหื้อเข้ากั๋นก่อนครับ แต๋วน้ำล้างครกลงไปเลย ปอนะครับ อันนี้เพิ่มความหอมนะครับ ใบขมิ้นครับเนาะ ปกบนลงไปเลยครับ นี่ แก๋งจิ๊น แก๋งป๋า บ่ถ้าแก๋งเมินนะครับเนาะ อันนี้ก็แก๋งมาสัก 10 นาทีนะครับเนาะ โอ้โห หอมใบขมิ้นขนาดแบบ เดี๋ยวพักใบขมิ้นไว้นี่ก่อนนะ เริ่มเปื่อยแล้วครับเนาะ โอ้ หอมขนาด เดี๋ยวขออ่อมต่อไปสักบึดบ่ ขอสัก 3 นาที 5 นาทีเอา ปิดฝาไว้ครับ เจอกั๋นใหม่แหม 3 นาที เอาแล้วเนอะ 3 นาทีผ่านไปครับผม ปอละ อันนี้ใส่ไปตวยนี้เลยนะครับ จะได้หอมๆ เพิ่มนะครับเนาะ ใส่กะปิไปหมอกกำข้าวบ่าวเฒ่านะครับเนาะ <laughs> มีความเค็มแล้วครับเนาะ เกียมใส่ละนะ ผมจะใส่ก้าชูรสกับปอนะ ต้นหอมผักชีนะครับเนาะ ต้นหอมผักป้อมนะครับ หอมป้อมเปอ ใบบ่าขูดครับ กำนั้นก็กลนเลยครับผมเนาะ กลนเบาๆ นะครับ โอ้โห โตโตโต นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ เอา อื้อหือ หอมเซาะหอมซอด มาครับ ตักใส่ถ้วยใส่จาน เดี๋ยวไปจิ้มกั๋นเลย ดู ป๋าดุกตี๋นใหญ่ๆ นี่ครับปี้น้องอ่ะ ปาดโธ่ ธัมโมสังโฆครับเนาะ คือกว่านี้บ่มีแหมแล้วครับ ไป เดี๋ยวไปจิ้มกั๋นเต๊อะ มาครับ หวานจ๊วก น้ำแก๋งเนาะครับเนาะ นัวดีขนาด ป๋าดุกก็เปื่อย เปื่อยขนาด เหมาะ เอา ลองเมียเขาเต๊อะครับ สุดยอด